กันอย่างที่เห็นเลยค่ะ
โอ้พระกับพ่อพระเนาะ
ตลอดทั้งวันฝั่งกัมพูชามีการเกณฑ์ชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านใกล้ชายแดนมาสมทบกัน่มากขึ้นนะคะ
คุณนะ แม งมาเต็มอยู่
อย่างที่เห็นในภาพที่หมู่บ้านเปยจันจังหวัดบันเตียเมียนเจย
เขมรคือ หาวแท้เขมร อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีการเตรียมหน้ากากที่ใช้ป้องกันแก๊สน้ำตาจำนวนมากเอามาแจกจ่ายค่ะทำให้ฝั่งไทยต้องนำกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามาประจำในพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์โดยตลอดทั้งวันก็ยังไม่ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงช่วงเย็นเริ่มถอนกำลังสนับสนุนแต่ฝ่ายความมั่นคงยังตรึงกำลังในพื้นที่เช่นเดิมค่ะพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุภายหลังจากที่มีการร่วมประชุมกับฝ่ายทหารและผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วว่าจะปรับแผนจากการใช้พรบป่าไม้มาใช้กฎหมายที่เข้มข้นกว่าค่ะถ้าฝั่งกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยไทยให้จับกุมทันทียืนยันจะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักตามสถานการณ์ขอให้กำลังพลไทยอดทนอดกลั้นถึงที่สุดพร้อมย้ำว่าไทยยังควบคุมสถานการณ์ได้และจะไม่ปล่อยให้บานปลายค่ะส่วนพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำว่าไทยมีสิทธิ์ใช้กฎหมายใช้กำลังหากกัมพูชารุกล้ำย้ำว่าไทยมีความอดทนแต่มีขอบเขตกฎการใช้กำลังมีอยู่แล้วไม่ต้องรอกฎหมายรัฐบาลใหม่ที่ผ่านมากัมพูชามีท่าทีในการประชุม
คุณนะ คุณนะเอ้ ยคักแท้ อืม
จี บี ซี ดูเหมือนจะร่วมมือแต่พฤติกรรมในพื้นที่กลับเป็นการยั่วยุไม่สอดคล้องกับคำพูดเหมือนมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเพราะหลังเกิดเหตุไม่นานก็มีจดหมายร้องเรียนไปถึงต่างประเทศทันทีค่ะ
พื้นที่ของฝ่ายเราเนี่ยเราขอดำเนินการตามกฎหมายเราไอ้เจรจาก็เจรจากันไปนะครับส่วนหน้างานก็ว่ากันไปถ้าวันใดวันหนึ่งที่มาลุกล้ำก็ต้องดำเนินการตามกฎการใช้กำลังอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราไม่ยอมแน่นอนนะครับในเรื่องเขตอธิปไตยของเราลักษณะของการวางแผนไว้ของฝ่ายกัมพูชาและสังเกตว่าเขามากระทำเสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มีหนังสือไปถึงประเทศต่างๆนะครับซึ่งเป็นการกระทำที่สอดรับกันมากนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็คือ